มาทดลองกันเนาะจ้ะ นี่คือปกติก็สีขาวล้วนเนาะ เมื่อกี้นี่หยงนี่ขัดพื้นไปแล้ว บางหันเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงพื้นดำๆ นี่เนาะจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ ร่องพื้นปูนอยู่เฮือนเนาะจ้ะ มันก็สีดำแน่ เพราะว่า <laughs> บ่มีเวลาทำความสะอาด สิใส่ฟองน้ำเนี่ย ชุบกับน้ำ หรือว่าน้ำยาถูพื้นเนาะจ้ะ ก็ได้เนาะ แล้วก็มาขัดนะจ๊ะ ร่องนี่ สะอาดภายในพริบตา ขาวภายในพริบตาเลยจ้ะพี่น้อง เอาของดีมาบอกต่อเนาะจ้ะ สำหรับผู้ใดที่บ่มีเวลาเฮ็ดนำเฮือนนำซานคือหยงเนาะจ้ะ เฮ็ดแต่เวียกนะคะ น้ำจะดำปื้อๆ ออกเลยนะคะ แต่ร่องอันนี้เฮาเนี่ย ร่องกระเบื้องเฮาเนี่ย สีขาวมากเลยนะคะ ขัดรองเท้าสีขาวผ้าใบเนี่ยค่ะ อันที่มันเปื้อนน่ะ ก็ใส่ได้ ก็ไปถูออกได้นะจ๊ะ เบิ่งค่ะ อันเนี้ยดำมากๆ นะจ๊ะ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อนะ นำเฮือนเนาะ มาดูอีกทีนึงเนาะค่ะ สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอด มีของดีอะไรบอกต่อนะจ๊ะ ไม่แพงนะคะ ราคาก็ประมาณยูโรกว่าๆ นะคะ แพ็คหนึ่งนะ มันจะมีประมาณสองชิ้นนะคะ อันนี้ก็ดำๆ นะคะ ดูค่ะ ดำๆ ถูไป ขาวเนาะจ้ะ เอ้ย เฮือนข่อยจะได้เฮือนใหม่ค่ะพี่น้องบัดนี้ มีเวลาเฮ็ดนำเฮ็ดนำเฮือนนำซานหลาย เฮ็ดแต่เวียกแล่นหัวซักหัวขวม มื้อนี้วันทำความสะอาดค่ะ เบิ่ง ดำมาก ขัดออก สุดยอดเลยจ้ะ ขาว สุดยอดเลยเนาะ ของดีมาบอกต่อนะคะ มาเบิ่งอีกรอบหนึ่งชัดๆ เนาะจ้ะ ดำๆ ขัดออก ขาวเกลี้ยง สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดเลยนะจ๊ะ อันนี้ อันเครื่องอันเนี้ยค่ะ เครื่องขัด เอย มันจะเครื่องอะไรเนี่ย เอย มันยังระบาดเนี่ยเนาะ นี่เป็นเครื่องอันขัด อันแปรงขัดพื้น นำพื้นนี่นะคะ มันสิแบบว่ามีน้ำเนี่ยค่ะ น้ำยาในหั้น เฮาก็ถูๆ ไปค่ะ แล้วก็มันก็สิดูดน้ำออกนำนะจ๊ะ เนี่ย เครื่องขัดพื้นปูนโดย พื้นนั่นกระเบื้องโดยเฉพาะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วหยงจะมารีวิวให้เบิ่งนะคะว่า จากที่เบิ่งกันไปเด้อจ้ะ ดำๆ เนี่ย ดำๆ เปื้อนๆ เนี่ยนะจ๊ะ ถ้าหยงเฮ็ดแล้วมันสีขาวส่ำใดนะคะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ